แล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวเขาสิ อย่างกับไปล่อเสือล่อตะเข้
ทำไมไม่มีใหม่เลยล่ะคะพี่ฝน
คนอย่างเธออยากมีตัวตนกับเขาด้วยเหรอ
เออ ฉันก็เคยใช้บริการนะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปเจอพี่ที่ร้านอาหาร
ไม่ต้อง ดูผอมไปนะลูก ที่บ้านเนี่ย คงจะไม่มีใครดูแลเรื่องอาหารการกินให้สินะ <laughs> อย่างว่าแหละ ผู้หญิงที่ไปเที่ยวกับผู้ชายเนี่ย ก็คงจะทำเป็นแค่ชงเหล้า กับข้าวกับปลาเนี่ย คงจะทำไม่เป็น
แล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวเขาสิ อย่างกับไปล่อเสือล่อตะเข้ ทาปากสีแดง อย่างกับไปกินเลือดใครเข้ามา อ่ะ ไหนๆวันนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า นะคะแม่ หนึ่ง สอง สาม ชีส <laughs> อ่ะก่อนเนี่ยหอมแก้มหอมแก้มหนึ่งสองสาม
ไหมถ่ายด้วยค่ะ
หนึ่งสองสามชีส โอเค ไหนดูรูปสิ อุ้ยรูปสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวฝนขอโพสต์ลงโซเชียลนะคะ โอเค นี่เป็นไง รูปสิน่ารักชอบรูปนี้
เฮ้ยแม่ แม่หลับตานะครับ
น่ารักอ่ะ
ทำไมไม่มีใหม่เลยล่ะคะพี่ฝน
น่ารัก คนอย่างเธออยากมีตัวตนกับเขาด้วยเหรอ ฝันไปเหอะ นี่ชอบรูปนี้ น่ารักนี่หอมแก้มโอ้เราได้ถ่ายรูปด้วยกันรูปนี้สวย
แม่มีความสุขที่สุดเลย
<laughs> สวยไหม สวย นี่แม่ก็สวย หล่อที่สุดเลย
พี่ฝนทำปากจู่ทำไมอะ
<laughs> กลัวไม่ถึงไงกลัวไม่ถึง
คุณก็เห็นว่าแม่กับพี่ฝนทำยังไงกับไหมอะแต่คุณก็ไม่ช่วย
จะบ้าแล้วไหมกับอีกแค่รูปรูปเดียวเนี่ยตีโพยตีพายไปได้
ก็แม่กับพี่ฝนเขารังเกียจไหมอะเขาไม่ชอบไหมอะ
เมื่อก่อนคุณบอกผมว่าแค่แม่กับพี่ฝนยอมมาเจอคุณคุณก็พอใจแล้วเขาก็มาเจอแล้วไงจะเรียกร้องอะไรอีก
ไหมเนี่ยนะเรียกร้อง
แล้วแม่กับพี่ฝนยอมให้คุณกินข้าวร่วมโต๊ะด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของโลกแล้วอย่าเรียกร้องอะไรที่มันเกินตัวไหม
นี่ตกลงไหมผิดใช่ไหมไหมเรียกร้องเกินตัวงั้นเหรอ
เออ รำคาญโว้ย
กัน กัน
เฮ้กัน
พี่อย่ามายุ่งกับผม
โอ้ กลุ้มอกกลุ้มใจอะไรเนี่ยมานั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวหรือว่ากลุ้มใจที่ เมียเด็ก N ต้องไปรับแขกคืนนี้โห น่าสมเพชอะมีแฟนเป็นเด็กขายแบบ
ไอ้ก่อน
หืม
เลยผมนะ
อะไรอะไรใจเย็นน้องใจเย็น นี่คนในออฟฟิศก็พูดถึงเมียแกกันเยอะเลยนะว่า ลีลาเด็ดแบบถึงพริกถึงขิงมากเลยอ่ะ <laughs> ฉันก็เคยใช้บริการนะ แต่ว่าต้องเสียตังค์อ่ะอิจฉาแกจังเลยแบบ ได้นอนกับไมค์ฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์เลย
หุบปากไปเลยนะไอ้ก่อน
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน สงบสติอารมณ์ก่อนใจเย็นๆใจเย็นกินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อน เดี๋ยววันหลังนะพี่ค่อยมาใช้บริการ ไปก่อนละ
ไหว ตื่นดิไหว บอกให้ตื่นก็ตื่นสิวะ เร็ว
กันเสียงดังโวยวายอะไรมันดึกแล้ว
คุณรู้ไหม วันนี้ผมเจอใคร ผมเจอไอ้กรณ์ ไง คุณชื่อไหม
ไร้สาระ
มันบอกว่ามันเคยนอนกับคุณ <laughs> ผมโคตรอายเลยว่ะ เพราะคุณน่ะ ทำให้ทุกคนเขาดูถูกผม ว่าผมมีเมียเป็นเด็ก N
กัน คุณเชื่อคำพูดคนอื่นแต่ไม่เคยเชื่อคำพูดของเมียเลยอะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว
คุณนอนกับผมได้ คุณก็นอนกับผู้ชายคนอื่นได้เหมือนกันแหละ
ฉันนอนกับคุณเพราะว่าฉันรักคุณนะกัน แต่ถ้ารู้ว่าคุณจะมาดูถูกกันแบบนี้ฉันไม่ให้หลำลึกไปกับคุณหรอก
จะให้ผมเชื่อเหรอ จะให้ผมเชื่อได้ไง
ก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน และอาชีพเด็ก N น่ะ ฉันก็เลิกทำไปตั้งนานแล้วคุณจะมาลื้อฟื้นอดีตของฉันทำไมอ่ะ แค่คนอื่นเขารังเกียจฉันน่ะ มันก็ช้ำใจมากพออยู่แล้ว นี่ผัวตัวเองแท้ๆเลยอ่ะยังจะมาคิดกันแบบนี้อีกเหรอ ฉันจะทนอยู่กับคุณไม่ได้ยังไงฮะ
พ่อทำงานหาเงินเพื่อลูกนะ
อ้าวกัน แหมช่วงนี้ทำโอทีทุกวันเลยนะไม่กลัวว่าเมียเด็ก N จะออกไปกับผู้ชายเหรอ เออแกลองกลับไปดูสิป่านนี้ก็อาจจะสวมเขาไว้แกแล้วก็ได้ <laughs> ไอ้โง่เอ้ย
แม่นกกาเหว่าเอ้ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก ไงจ๊ะลูก อีกไม่นานเราจะได้เจอกันแล้วนะ ถึงตอนนั้นเนี่ย แม่คงจะร้องเพลงกล่อมลูกได้เก่งกว่านี้เนาะ คุณพ่อมาแล้วลูก เป็นไงบ้างกัน เหนื่อยไหม ไหนบอกว่าจะอยู่ทำโอทีไง
ไหม กันขอโทษนะ ที่เคยพูดไม่ดีกับไหม แล้วก็
ต่อให้คนทั้งโลก จะเกลียดไหมอ่ะ ก็ช่างเขาเถอะเนอะ ขอแค่ให้กันน่ะ อยู่เคียงข้างไหม แค่นี้ก็พอแล้ว ไหมรักกันนะ เพื่อลูกของเรา พี่กรณ์ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้โทรมา ถ้าฉันไปหาพี่อีก พี่จะเลิกยุ่งกับฉันใช่ไหม ตกลง พรุ่งนี้ฉันจะไปเจอพี่ที่ร้านอาหาร
ไหม ในที่สุดคุณก็มา
มีอะไรก็รีบพูดมา ฉันไม่ว่าง
โอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมอยากจะจ้างคุณเนี่ยไปทะเลกับผมสัก2 คืน
ฉันไม่รับงานแบบนี้ ฉันไม่เคยขายบริการ คุณก็รู้
ไหม ทำไมคุณใจร้ายกับผมนักล่ะผมรักคุณแต่คุณหนีไปอยู่กับไอ้กัน คุณรู้ไหมไอ้กันมันทำงานหนักมากเพื่อหาเงินมาคลอดลูกอะ ไหม คุณรับงานนี้เถอะ คุณจะเอาเงินเท่าไหร่ว่ามานะ คุณจะได้มีเงินเนี่ยไปคลอดลูกไง
ฉันไม่เคยขายบริการ แล้วก็จะไม่มีวันทำด้วย เพราะฉันรักกันมาก ฉันอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นให้กับลูก ลูกฉันจะได้ภูมิใจในตัวฉัน คุณจำเอาไว้เลยนะ
เล่นตัวนักใช่ไหม
ไอ้จอน
ฉันจะเอาเรื่องที่แกข่มขู่ไหม ไปแจ้งบริษัทของแกแล้วให้ไล่แกออก
ใส่หัวไปสิ ไป
คุณเป็นไงบ้างไหม
คุณมาได้ยังไงอะ
คือ ผมขอโทษนะไหม เมื่อคืนผมได้ยินว่าคุณจะแอบนัดเจอกับไอ้กรณ์ ผมก็เลย
จริงๆแล้วพวกเราตั้งใจจะมาจับผิดเธอแหละ แต่ว่า ก็มาได้ยินความจริงว่าเธอไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่าเลย
พวกเราผิดเองอะ ให้อภัยคุณแม่กับฉันด้วยได้ไหม
ที่ไหมทำงานแบบนี้ ก็เพราะว่าไหมต้องส่งเสียน้องๆเรียน แต่ว่าตอนนี้น้องๆเรียนจบกันหมดแล้ว ไหมเลิกทำงานนี้ไปนานแล้วค่ะ ไหมอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนผู้หญิงทั่วไป
ฉันเข้าใจ
พวกเราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นให้เธอเอง
อดีตเป็นเรื่องที่ลบออกไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ดีได้ ละครจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดละครสนุกๆจากพวกเรา เพจ Facebook ต้องมนฟิล์ม 19 เจมาทอย รวมไปถึง YouTube และ TikTok ชื่อต้องมนฟิล์มเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาดูละครสนุกๆจากพวกเรานะ ขอบคุณค่ะ